ถืออยู่ในมือของท่านนะครับรับรองรายงานการประชุมมีท่านใดจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงครับขอเปิด
ผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับและผู้ร่วมประชุมครับ ท่านประธานครับ กระทรวงคมนาคมกระทรวง อะไร กระทรวงคมนาคมของ 84 พรรษาโครงการปลูกไม้4 ไร่ของวัดถ้ำทองครับ วัดถ้ำทอง ซึ่งกระทรวงคมนาคมวัดถ้ำผมอยากทราบความ ครับ ขอขอบคุณครับ
ครับคุณมีฝ่ายบริหารที่จะตอบข้อซักถามของท่าน ต้องเป็นแบบนี้ว่าวัดถ้ำทองแล้วก็เกี่ยวกับป่าไม้แล้วผมก็ยัง
เรา ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ กับผมนายสมชายสุวิบาลนะครับ สำหรับในกรณีนี้เมื่อกี้ท่านประธานก็ให้รับ เราขอความเห็นชอบจากสภา นะครับในการที่พื้นที่ป่า วัดป่าคาไอ้วัดถ้ำทองครับ วัดถ้ำทองครับใช่ไหม วัดถ้ำทางรัฐวิสาหกิจที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางรัฐบาลนะครับ ก็คงจะให้ความเห็นชอบกันนะครับช่วยเหลือกัน
ครับ ระเบียบวาระที่2เรื่องรับรองรายงานการประชุมของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรี ประชุมสมัยสามัญสมัยแรกประจำปีพ.ศ. 2565 เมื่อได้มีการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สมัยสามัญสมัยแรก
ทั้งหมด 22 ท่าน ได้ลงมติค่ะ
ครับขอบคุณครับ
21 ท่านค่ะ
ศรีอยุธยานะครับ